ถ้าอยากให้ไผ่ออกหน่อดีครับ มันก็บ่ยากครับ ก็คือเฮาต้องตัดลำซุมเก่าๆ นี่ออกครับ ให้มันเหลือประมาณนี้ครับ กอประมาณนี้ให้เหลือจักสามสี่ลำก็พอครับ ครับ ถ้าตัดสูงแบบนี้ครับ มันจะมีตาออกมา มันจะเป็นแขนงครับ บ่ดีครับ ตัดให้ต่ำที่สุดนะครับ อุ้ย ง่ายๆ เลยครับผม นี่ครับ โอ้ ง่ายครับ ครับ ใส่งานให้มันถืกประเภทนำครับ เฮากับเบิ่งนำครับผม เดี๋ยวจะมาลองตัดตัวนี้นะครับ เป็นตอเก่าครับ โอ้ย นี่ครับ เผาถ่านได้นะครับ ไม้ไผ่แบบนี้ครับ ไผ่เลี้ยงสามารถเผาถ่านได้นะครับ โอเคอยู่ครับ ใช้ดีอยู่ครับ เอาทางไหน เอาทางนี้ครับ โอ้ ใช้ง่ายครับพี่น้อง คมขนาดเลย การเฮ็ดไผ่ก็บ่ยากครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เอาไว้สามลำก็พอ เครื่องมือที่ดีก็เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานง่ายขึ้นครับ บ่เมื่อยเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ผมสั่งมาก็ผมเอาแบบที่เพิ่นแถมใบเลื่อยมาให้เลยครับ เอาแบบแถมใบเลื่อยมาเลยนะครับ เวลาสมมุติว่าเฮาใช้ไปครึ่งปี หรือว่าปีหนึ่ง หรือว่าหลายๆ เดือนนะครับ นี่ครับ ถอดน็อตแล้วก็ใส่เข้าไปครับ เปลี่ยนใหม่ได้ครับ ราคาก็เพิ่มแค่นิดเดียวครับ คุ้มค่ากว่าครับผม นี่ครับ เครื่องมือดี สนใจ พี่น้องสนใจก็กดตะกร้าได้เลยครับ คมครับผม